นี่คือ แมลงเต่าทองสีฟ้านะครับ ยังไม่แปลงร่างยังไม่แปลงร่างโอ้ยตาสีฟ้าสวยทีเดียว ไปดูขาสิ ขายังไม่ได้ประกอบโอเคเดี๋ยวประกอบร่างให้มันก่อน นี่หลังจาก ดูแล้วก็อยู่ในช่วงเปิดดูภายในนะครับ นี่คือขา ข้างละ3ข้าง รวมกันเป็น6ส่วนนี้คือสายรัด ของเจ้า แมลงเต่าทองสีฟ้า โอเคขั้นตอนต่อไปก็ประกอบร่าง นี่ประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคประกอบร่างเสร็จเรียบร้อย สวยงามทีเดียว